สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเช้ากับลาวเที่ยงนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือศูนย์กับสอง ศูนย์กับสาม สองกับสี่นะคะ ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด จับคู่ก็ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ สี่ สาม สาม สี่ นะ ศูนย์ สอง สี่ สาม ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง แล้วก็สอง สี่ สอง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเที่ยง เจ็ดกับเก้า ศูนย์กับสอง ก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดศูนย์สอง สี่เจ็ดเก้า นะคะ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด สองเก้า เก้าสอง นะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อเช้ากับเที่ยงนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดี ทั้งสองแนวทางนะ